สวัสดีค่ะ ขนลุกมากแม่ ลิซ่าสร้างมูลค่าเงินที่คาดหวังให้กับแบรนด์ CELINE สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของ influencer ที่ร่วมงานแฟชั่นโชว์ Menswear Spring Summer 2023 อัปเดตความปังอย่างต่อเนื่องอีกแล้วสำหรับน้องลิซ่านักร้องเคป๊อปที่กลายเป็นไอดอลของสายแฟชั่นระดับโลก ที่ล่าสุดมีการเปิดเผยถึงค่า EMV หรือมูลค่าเงินที่คาดหวังสำหรับ influencer ที่เข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ในปีนี้ ทั้งจาก Milan Fashion Week และ Paris Fashion Week คอลเลคชัน menswear แฟชั่นฤดูร้อนและฤดูใบไม้ผลิหรือ Spring Summer สำหรับปี 2023 โดยเรียงลำดับดังนี้ เริ่มจาก TOP 5 เซฮุน นักร้องและนักแสดงชาวเกาหลีใต้ สมาชิกของวง EXO สร้างมูลค่าเงินที่คาดหวังจำนวน 3 ล้านเหรียญให้กับ Dior อันดับ 4 วิน เมธาวิน ศิลปินและนักแสดงชื่อดังจากไทย สร้างมูลค่าเงินที่คาดหวัง 4.97 ล้านเหรียญให้กับ Prada อันดับ 3 ทอม ฮอลแลนด์ นักแสดงชาวอังกฤษ เป็นที่รู้จักดีจากการรับบทเป็นสไปเดอร์แมน สร้างมูลค่าเงินคาดหวัง 5.8 ล้านเหรียญให้กับ Prada อันดับ 2 หนุ่มวี BTS สร้างมูลค่าเงินที่คาดหวังจำนวน 12 ล้านเหรียญให้กับแบรนด์ CELINE และอันดับหนึ่งนั่นก็คือลิซ่าลลิษา มโนบาล สาวน้อยสุดมหัศจรรย์ของพวกเรา กับมูลค่าเงินที่คาดหวังถึง 29 ล้านเหรียญหรือประมาณ 1,045 ล้านบาท ให้กับแบรนด์คู่บุญ CELINE นั่นเองค่ะ ซึ่ง CELINE มียอด engagement ใน IG 12%ค่ะ Oh my god ขนลุกมากแม่น้องลิซ่าสุภาพสตรีหนึ่งเดียวที่สร้างมูลค่าสูงสุดในงานแฟชั่นโชว์สำหรับสุภาพบุรุษและนี่ก็ทำให้แบรนด์ CELINE มียอดการเติบโตเมื่อเทียบกับแฟชั่นโชว์คอลเลคชัน Autumn Winter ปี 2022 บวก 955%เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อันเป็นผลมาจากการเข้าร่วมชมโชว์ของศิลปินเคป๊อปนามว่าลิซ่าและส่งผลให้แบรนด์ CELINE กลายเป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าเงินคาดหวังสูงสุดในอันดับหนึ่งด้วยค่า EMV ที่ 43 เหรียญสหรัฐอเมริกา หรือ 1,550 ล้านบาท ในวงเล็บของน้องลิซ่าเพียงคนเดียวก็ 1,000 กว่าล้านบาท แบบนี้ทั้งคุณพ่อเอดี้และคุณเบอร์นาร์ด CEO LVMH Group คงยิ้มแก้มปริกับผลงานของ Global Brand Ambassador CELINE หญิงคนเดียวคนนี้อย่างแน่นอนจ้า และนี่คืออัปเดตความมีอิทธิพลของน้องลิซ่าที่แอดนำมาฝาก ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ